อะไร
ตา ตีงู
งูอะไร
ดุ
อืม งูมันดุตาเลยตีมันเลย
ตอนไม่ได้เห็น
ฮะ
ถ้าไม่เห็นอันนี้ มันโอเคโอเค
มันยังไงอะถ้าไม่เห็นมันโอเคคือยังไง
ใช่เพราะเราไม่ได้โชว์เราทำ
อืมโอเค แล้วอะไรต่อ
ฟา ผุ
ฟ้าผุ
ฟาผุ ทะ ลุ
ลออุ
ลุ
ลุ
ลุ มี รู
อืม ฝาผุทะลุมีรูนี่ไง
ฝาผุมีทะลุ มีร
อ่านใหม่ช้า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 
ู ฟาผุ
ฝาผุ
ฟาผุ ทะ ลู
ทะลุ
ทะลุมีรู
อืม
อามี ลู
สออุ
สุ รา รา คะ
คออา
คา ตี
ดออี
ตีคืออะไร
อ่านใหม่ทั้งประโยค
อามี สุ รา รา คา ตี
อืม
คืออะไร
เขามีที่ที่มันกินแล้วเมาปวดหัวน่ะแต่ว่าราคามัน
แต่ว่าทำไมเขาช่วยตา
คนละคนแล้วช่วยตาที่ไหนอ่ะ
โน่เขาช่วยตา
มันคนละประโยคแล้วลูกคนละหน้าแล้ว
ใช่
<laughs> โอเคต่อไป อีกหนึ่งประโยค
มี
พออะไร
พา ยุ
ยออุ
ยุ
ยุ
ยุมา
คืออะไรมีพายุมาคืออะไรอ่านใหม่สิ
ไม่รู้ มีพายุมา
อืม
คืออะไร
พายุคืออะไรที่แม่บอก
Like a lot of wind.
มี ลมพัดแรงๆใช่ไหม
ใช่เหมือน go go away แบบนั้นใช่ไหม